ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนหรือมาแนะนำวิธีการทำมุ้งลวดอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการใส่ล้อมุมซิงค์ เขาเรียกว่าล้อมุ้งลวดนั่นแหละครับ แล้วก็กับมุมซิงค์นะครับ ใครที่อยากจะทำมุ้งลวดเป็นต้องดูนะครับผม นี่นะครับเพราะว่าบานเลื่อนส่วนใหญ่ที่ซื้อตามห้างนะครับ บางครั้งเขาไม่แถมมุ้งลวดมาให้นะครับ จำเป็นต้องทำแบบนี้ อุปกรณ์ก็มีคีมหนีบนะครับอ้าวนี่เลยคุณทาง คุณทางไอ้ไอ้ล้อ ล้อนะครับถางล้อเสร็จอ่าแล้วก็เอามุมซิงค์อ่ะ มุมซิงค์มันจะมีคล้ายๆเขานะครับแทงเข้าไปในรูตรงล้อนะครับผม ถ้ามันแทงยากก็เอาคีมถ่างนะครับเห็นไหมครับมันเข้ามาแล้วนะครับก็จะเท่าแบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำตัวต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนครบจำนวนนะครับ ล้อมันจะใส่แบบนี้นะครับผม ก็มีล้อหนึ่งล้อสองหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดก็ทำกับพื้นนะครับ ทำล้อแล้วก็ต้องมาหนีบนะครับผมนี่ฮะ ใส่แบบนี้เลยนะครับผม ใครอยากทำมุ้งลวดของผมก็เป็นมุ้งออนไลน์นะครับผมขายมุ้งออนไลน์อยู่ใน Shopee นะครับผม ใครอยากสั่งมุ้งก็สั่งได้นะครับวิธีการวัดผมก็ ดูในคลิปนะครับดูอยู่ในหน้า Shopee ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็มาปรับสกรูตรงนี้เพราะว่าเวลาจะดันเข้ากับเฟรมมุ้งลวดมันจะยาก ต้องปรับสกรูให้มันเสมอกับตรงขอบนี่ฮะขอบ ตัวขอบด้านข้างบนนะครับเพราะว่าล้อมันจะได้เสมอ นะครับปรับเกือบทุกตัวเลยนะครับผม ถ้าคุณไม่ปรับนะเวลาคุณเอาเข้าตรงร่องมันนะมันจะยาก ไม่ใช่ยากธรรมดาแบบยากยากมากนะครับคุณต้องปรับนะครับให้มันเสมอกันไม่งั้นคุณดันไม่เข้าแน่ ดันจนขี้แตกขี้แตนก็ไม่เข้านะครับตรงนี้ ก็ อ่าโอเคผมก็คลายทุกตัวนะครับคลายทุกตัวที่มันจะดันเข้ายาก ยากไม่ยากก็มาดูในขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะบอกไว้เลยว่าขั้นตอนต่อไปนี้ การยัดถ้าเราปรับแล้วมันจะง่ายมาก ออกแรงนิดนึงนะครับมือใหม่ๆก็ระวังมือ ระวังมือด้วยนะครับอ่ะโอเคปรับแล้ว เมื่อเราเอานี้เข้าแล้วเราต้องมาหนีบนะครับหนีบเพื่อให้ มันไม่หลุดออกจากมุมซิงค์นะครับไม่ให้ล้อหลุดออกจากมุมซิงค์นะครับ หนีบทั้ง กี่ตัวเลยนี่ห้าหกตัวเลยหนีบหมดทุกตัวนะครับหนีบหมดทุกตัวเลยตรงนี้ ป้องกันไม่ให้ ล้อ เวลาเราเลื่อนใช้ไปนานๆกระเด็นออกจากมุมซิงค์นะครับ ตรงนี้ ก็หนีบอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยอย่างนี้เลยนะฮะ ใครอยากมี มุมใครอยากมีประตูไอ้มุ้งลวดบานเลื่อนก็สั่งมาได้ใน Shopee นะครับเดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ที่ด้าน ซ้ายมือนะมันจะขึ้นนะครับผม อ่ะอันนี้เป็นขั้นตอนที่จะใส่มาแล้วครับ คว่ำลงอย่างนี้ครับคว่ำล้อลงอย่างนี้นะครับคว่ำล้อลงอย่างนี้เอาวางกับพื้นก็ได้นะครับเกือบมันเสียบมือนะครับตรงนี้ วางลงแบบนี้นะครับเห็นไหมครับดันลงแบบนี้ ถ้าคุณไม่ปรับสกรูให้มันเสมอกันมันจะเข้ายากแล้วมันก็เสียบคาอยู่อย่างนี้ออกแรงนิดนึงนะครับออกแรงนิดนึง แค่นี้เองนะครับผมแค่นี้เองและสกรูก็จะเข้าล็องตรงนี้ได้ ง่ายไหมล่ะครับง่ายไหมล่ะครับ เป็นวิชาอีกอย่างหนึ่งของช่างอลูมิเนียมนะครับมุ้งลวดตัวนี้ราคาดีนะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับ เอาเฉพาะด้านที่เป็นแนวตั้งนะครับด้านแนวแนวเอ้ย ใช่ เอาเฉพาะด้านที่เป็นแนวนอนนะครับด้านแนวนอนจะเป็นที่ใส่ล้อนะครับส่วนด้านที่เป็นแนวตั้ง จะเป็นด้านที่ปรับล้อนะครับปรับให้มันขึ้นลงนะครับเวลาเรายัดมุ้ง ยัดมุ้งเข้าใน บานเลื่อนนะครับเราต้องผ่อนล้อให้มันหดเข้า เมื่อเอาเข้าเสร็จก็ดันล้อให้มันพอดีนะครับ เห็นไหมครับผม ก็ ใช้ค้อนยางนะครับต่อเข้านิดนึงนะครับผม ส่วนด้านนี้ไม่ต้องทำอะไรด้านยาวนะครับเขาเรียกว่าด้านแนวตั้งนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยตรงนี้เป็นด้านที่เราเจาะรูไว้เพื่อที่จะปรับนะครับ ถ้าใส่แล้วล้อมันจะเป็นอย่างนี้ครับสวยงามมากนะครับ ผมก็มีขายสำหรับที่เจาะล้อมุ้งลวดบานเลื่อนใครอยากทำเป็นอาชีพผมมีครบหมดเลยเข้าไปดูใน Shopee ผลิตภัณฑ์ของผมอันนี้เป็นด้านแนวตั้งความสูงนะครับ เครื่องเจาะมุ้งของผมสามารถที่จะเจาะทั้งด้านแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยนะครับใครอยากมีอาชีพทำอยู่ที่บ้านก็สามารถซื้อไปได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าโอเคนะครับ